สวัสดีจ้า วันนี้หวยลาวมาเสิร์ฟกันแล้วนะครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่าน ก็พบกับช่องเซียนเป็ดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แนวทางหวยลาวกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้จะมีเลขดีเลขเด็ดอะไรกันบ้างสูตรของเซียนเป็ดนะจ๊ะ ก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขกันนะครับ ก็ฝากเอื้อมนิ้วสวยๆยาวๆ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเซียนเป็ดกันก่อนเด้อเด้อจ้า โอเคมาดูตัวเลขกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ เลข1ตัววันนี้ก็ไปกันที่ เลข1 3 4 6 แล้วก็8เลยนะครับเพื่อนๆ ชอบเลขไหนก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ หรือมีความคิดเห็นแตกต่างก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน โอเคไม่ชอบก็ด่า ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะจ๊ะ โอเค1ตัวผ่านไปแล้วมาดูจับคู่2เด่นบนล่างกันเลย วันนี้ให้ไปที่1 3 1 4 1 6 1 8 3 4 3 6 3 8 4 6 4 8 และก็68นะครับเพื่อนๆสวยๆกันทั้งนั้นนะ วันนี้ชอบ36นะเพื่อนๆ36 8 6ก็ได้อยู่นะ13ก็สวย ลองดูชอบตัวไหน แต่เซียนเป็ดว่าเลข3น่าจะโอเค3กับ8เหมือนกันนะเพื่อนๆ โอเคมาดู จับคู่3กันต่อเลยนะครับจับคู่3วันนี้ก็1 3 4 1 3 6 1 3 8 3 4 6 3 4 8 4 6 8 4 6 1แล้วก็6 8 1 6 8 3แล้วก็8 1 3นะเพื่อนๆ เซียนเป็ดชอบ8 1 3นะ1 3 6ก็สวย4 1 6ก็โอเคอยู่ ชอบ3ตัวนี้นะเพื่อนๆ แต่เซียนเป็ดก็ซื้อเกือบทั้งหมดนั่นแหละที่ให้ไป กันไว้นะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อคูณซื้อกลับอะไรกันด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้ต้องมาเสียใจทีหลังกันนะ วันก่อนเลข2ตัว เซียนเป็ดซื้อไป แต่เซียนเป็ดกลับนะก็เลยเฮงนะเพื่อนๆมีหลายคนนะที่คอมเมนต์กันมานะหลังไมค์หลังไร ทักกันมาโอ้ยขอโทษที่ซื้อไปแล้วลืมกลับตามที่เซียนเป็ดบอกโอ้เศร้ากันไปตามๆกัน ก็ไม่รู้จะปลอบใจยังไงนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าเอาใหม่งวดหน้ากันนะเพื่อนๆ แล้วก็ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆในงวดวันที่18กรกฎาคมนี้นะครับ ถูกหวยเบอร์ใหญ่กันทุกตัวเลยนะเพื่อนๆ เฮงๆก้อนโตเป็นหมื่นเป็นแสนกันเลยนะ โอเค วันนี้ก็ก่อนจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันอีกรอบนะเพื่อนๆ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีจ้า